ไปล่ะ
ไม่ไป
ที่ใส่เลย เอา
บ่ไป
มันเป็นคู่เลยนี่
แล้วคู่อีหยัง
ออกมาออกมา ออกมา ออกมาแม่
บ่ไป จักให้เล่นหยังทั้งสองคนเสียแปงนั่งคือกันน่ะ
อะไรไหนแบ่ง อย่างวะ มันเป็นเพลงคู่แล้วเนี่ย ไปออกมาไป บอลเล่นด้วยนี่ โทษพี่ผมจะไป โอ้ย นอน
เฮ้ย
ออกมา
จักอีหยังมาแม่เจอุ่นน่ะเจ้าน่ะโตเลยมามานี่
แล้วคุณจะโอ้โห
ไป ฮะ
ผมจะร้องเพลงคู่กับคุณคุณเอาเขาออกมาทำไม
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ให้ผมเลือกอะไรเนี่ย มาเอามูเจ้าเมื่อเฮือนวันนี้จะอุ่นไปจังใดเดี๋ยวนี้
น้อยใจในโชคชะตา ลูกสาวเจลูกสาวเจ
ไม่เดี๋ยว ผมไม่ได้อะไร แต่ว่ามันเป็นเพลงคู่ผมมันเสียงาน
จริงก็เปล่าจริงก็เปล่า
ผมไม่ได้แสดงพร้อมผมไม่ได้ยังพร้อมผมกลัวมันเสียงานจริงๆ เพื่ออะไรนี่เพื่ออะไรนี่ฮะพี่แบงค์ โอ้ย
ลูกสาวลูกสาวคือกันลูกสาวคือกัน
แม่นลูกสาวเป็นผัวเจ้าเจ้
ไว้ โอ้ย กูสาบัวปากกันได้เนี่ย อย่าปากอย่าปากเดี๋ยวคนข้างในสิได้ยิน ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ผมกลัวเสียงานผมไม่ได้คิดอะไร
ไม่ต้องคิดอะไรมากงานแบบนี้แบบชิวๆชิวๆดูหน้าตาดิมึงเอาจริงเฮ้ย เอ้ย
ไม่
ทำเป็นหึงทำเป็นหวง
โอ้ย